โอเคครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันแล้วนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Genshin อีกแล้วนะ ก็เนื่องจากผมได้ไปหาธนู ไม่สิ ผมแค่อยากจะลอง test damage ธนู 4 ดาวกับธนู 3 ดาวนะ ที่ให้ค่าแรงคิ ธนูที่ผมจะ test ในวันนี้ก็จะเป็นอันที่ผม test ไปรอบที่ก่อนนะ ก็คือธนูนี้กับอันนี้ที่เวล 80 เดี๋ยวไปลอง test กัน หาสอบทรายกัน น่าจะตัวเดิม รอบนี้ผมจะกด ulti ก่อนนะ แล้วค่อย skill
急がなくてもいいのよ。
รู้สึกเหมือนมันจะทำให้ damage skill E มันเพิ่มขึ้นนะ เสียงรถ stack ก็เหมือนเดิมนะ artifact ก็เหมือนเดิม ธนูเหมือนเดิม พรสวรรค์ไม่ได้อัพ โอเค โอ้ ulti
終わりね。撤収。
7,000
捕まえた。
1,400แรงขึ้น 5,200 5,400 5,500รู้สึกเหมือนแต่ละที่มันจะทำให้มันแรงขึ้นนะ 5,700
いい度胸ね。と。
อุ้ย ขอโทษที่เสียงดังแล้วนะครับผม คือผมไม่ได้กะจะให้มันตายนะโถ่เสียดายจัง ขี้เกียจวิ่งอ่ะ ขี้เกียจวิ่งหาตัวอื่น โอเคมา อาวุธที่2ก็เป็นอันนี้ ความแรงคิ พลังโจมตีลดลง ชำนาญธาตุลดลง แรงคิเพิ่มขึ้นมาจาก140 นิดๆ มาเป็น 190 ทุกอย่างเหมือนเดิม artifact พรสวรรค์เหมือนเดิม โอเค test กัน ผมจะเอา ulti ก่อนนะ แล้วค่อยเป็น skill
糸よ、工作せよ。
7,300
捕まえた。
3,000 รู้สึกมันเบา เบาลง
はっ、た、
5,400 5,500
や、ふっ、
5,600
急がな、せい、はっ、て、ふっ、と、
เฮ้ยยิ่งตียิ่งแรงใช่ไหมเนี่ย
急がなくてもいいのよ。
ถือว่าดูแค่ skill ulti ตอนเปิดแล้วกันนะ <laughs> สรุปแล้วก็คือ ผมรู้สึกเหมือนอันเนี้ยจะแรงกว่า เพราะมันมี skill ที่เพิ่มโบนัสธาตุไม่ใช่โบนัสธาตุเลยเพิ่ม skill ธาตุแล้วก็ skill ไม้ตายให้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 24% นะ แต่อันนี้มันมีดีแค่เพิ่มความแรงขีนะ แต่ว่าผมไม่ได้ลอง test ตอนยืนตีอะว่ามันจะเพิ่มขึ้นถึง 6,000 แบบเมื่อกี้ไหมนะ ทีมที่ผมจะใช้ก็คือ ทีม นี่นะก็จะมีโมนาคาซึฮะแล้วก็แอมเบอร์เพื่อจะมาแตะไฟ แปะไฟนะขอเช็คก่อน โมนา โอเค ulti โมนาอยู่ที่เวล8นะ เมื่อมาแปะไฟเฉยไม่ต้องใส่อะไรมาก อันดับแรก โอ้ ปุ๊บโอ้ยโดนเฉย
どの目が出るかしら。
โดนด้วยนี่ ผิดว่ะ
捕まえた。
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พลาดนะมันต้องให้อัมเบอร์ ulti ก่อน แล้วก็คาซึฮะ ulti ตาม แล้วไปก็โมนา ulti เฮ้ยมาใหม่ดิ เมื่อกี้พลาดลงมา
雨のような。
ulti โบ
運命には逆らいません。
โมนา ulti
運命よ。
ปั๊บ
終わりね。
โบ
撤収。
โอเคกระจายธาตุถูก
急がなくてもいいのよ。
ปั๊บ ขอรีใหม่รอบขอรีใหม่รอบ โอเคเมื่อกี้ผมไปเช็ค VR แล้วนะคือ มันแรงขึ้น จาก13,000มั้งกลายเป็น27,000แต่ไม่ได้ดูความเสียหาย ulti เลยวะ ก็แรงขึ้นมา จาก 11,000เป็น27,000โอเคมาลองกัน ทำไมกูต้องดูจาก skill E ด้วยวะช่างมันเถอะ กูอยากลองไหนๆก็ไม่มีคลิปลงละ ผมเปลี่ยนอาวุธแล้วนะ โอเค ปล่อยมันตาย
もう逃げ道はないよ。
โอ้ ปิดไปได้ยัง โอ้ โมนา ulti
運命よ、ここにいでよ。
โบ ต่อไปก็ยีหลาน ulti
糸よ、工作せよ。ダメ。
คาซึฮะคาซึฮะ โอ้ ulti คาซึฮะหายไปแล้ว
かかれ。せい。
ทุกคนครับคือโทรศัพท์ผมเริ่มไม่ไหวนะก็คือ เครื่องมันร้อนก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม ยังไงถ้า test รอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้ว ถ้าสำเร็จนะ <laughs> ถ้าไม่สำเร็จก็จะไป test damage hit ต่อ hit แล้วกันนะ แบบ damage ต่อฮิตอะ ว่าแบบมันจะแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวไป test กับบอสแล้วกัน มันจะได้ง่าย เอาดูกาดตัวใหญ่เลย ขึ้นมา
もう逃げ道はないよ。
ครับ
もみちろに散らまくおし。
มาอันติ
目よ、ここにいでよ。
เยหลัน
糸よ、
อันติ
工作せよ。
อากุนะ ดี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 กระจายธาตุ มึงกระจายไม่ได้
痛がっちゃ嫌よ。
อุ้ย30,000
せい、
อุ้ย30,000
よっ。
ถึงกระตุกแต่กูก็เล่นต่อนี่ โห30,000ว่ะอุ้ยเจอ คือ30,000อะ จากอันที่แล้วประมาณไหนเท่าไหร่วะ20,000นะ27,000อันรอบใหม่ที่ใช้ธนู ชิ้นนี้ก็30,000ก็แรงขึ้นเพิ่มขึ้นนะเนาะ โอเคนะรอบนี้ผมจะลอง test แบบตัวเปล่า เน้นที่ skill ulti อย่างเดียว มาดูว่า damage ต่อ ว่า damage ที่มันจะเพิ่มขึ้นมันเพิ่มได้สูงสุดเท่าไหร่นะขอใช้อาวุธ3ดาวก่อนแล้วกัน ผมลืมเปลี่ยน ไม่ใช่อะไรหรอก เริ่ม รอก่อน ulti
糸よ、工作せよ。
โฮปเฮ้ย 4,900โอ้โห5,900เฮ้ย5,900อ่ะ5,300 5,600 5,700 5,800 5,900มี6,000สุดๆที่ทำได้ก็6,000มอนตายก่อน โอเค รอบนี้จะเป็นอาวุธ4ดาวนะ มาลอง test กันดีกว่า สุดๆตอนนั้นผมยิงได้สุดๆ6,000เนาะ มันตายก่อน เน้นไปที่ ulti จะได้แบบเลือดสักที ปั๊บ
かかれ、どの目が出るかしら。
ยังตายง่ายครับทุกคน 4,800 4,900 5,000 1 2 2 3 1,400 1,500 1,600แล้ว1,700 1,800โอ้มันตายก่อนวะ สุดๆที่1,800เหรอ ถ้าหากดูจากภาพรวมที่ผมเล่นมาเมื่อกี้นี้นะ คือ อันนี้แรงกว่าว่ะ อันไหนวะอันเนี้ย แต่ก็ไม่แน่ เพราะผมที่ damage แบบ ให้หลันเป็นตัว damage หลักเนาะไม่ใช่แบบ sup ผมคิดว่าอันนี้น่าจะดูดีกว่า ทุกคนคิดว่าไง คิดว่าอันนี้ดีกว่าปะ แต่ผมว่า เอานี่แหละเอานี้เป็นอันนี้มาใช้ก่อน ผมมี damage มันแรงดี ส่วนธนูนั้นของผมก็เอาให้ ฟิตถือซะ สรุปแล้วคือ ก็ใช้ธนู3ดาวไปก่อน <laughs> ถ้ารู้สึกว่ามันเบาค่อยเปลี่ยนคืนละกันนะ แล้วก็ย่อยทิ้งนั้นทิ้ง ไปหาเรื่องไอ้ตัวข้างบนก่อน ก็คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะพยายามพัฒนาการตัดคลิปผมให้ดีขึ้น แล้วก็พยายามลงคลิปให้ บ่อยขึ้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ